PK Infinity สวัสดีครับ บ้านตะปู เพื่อนๆหลายคนคงจะรู้จักและได้ยินกันบ้างแล้ว ถึงบ้านที่ตั้งตระหง่าอยู่กลางสิ่งก่อสร้างอื่นๆ อยู่เพียงหลังเดียว หรืออยู่ท่ามกลางคมนาคม ทำให้ยานพาหนะเมื่อขับรถมาถนนดีๆ ก็ต้องเบี่ยงหนีกันเลย สาเหตุเพราะว่าจุดตรงนี้จะต้องมีการปลูกสิ่งก่อสร้าง หรือสร้างถนน แล้วรัฐบาลต้องชดเชยเยียวยาให้กับเจ้าของที่ แต่เจ้าของที่กลับไม่ยอมย้ายออกไป ยังดื้อดึงไม่ยอมรับการเยียวยา จะปักหลักอยู่ที่นี่ต่อไป จึงเกิดภาพแปลกๆให้เราได้เห็นกันเรื่อยๆครับ ก่อนอื่นช่วยกดไลค์ กด Subscribe และปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปครับ อย่างเช่นบ้านหลังนี้ก็เป็นอีกหลังเหลือเพียงหลังเดียว อยู่ท่ามกลางแวดล้อมไปด้วยทางด่วน ปกติก่อนจะมีการก่อสร้างต้องมีการเวนคืนที่ รัฐต้องจ่ายเงินชดเชยให้กับเจ้าของที่ จะพามาดูเจ้าของที่คนนี้ เธอใจแข็งมาก ไม่ยอมเวนคืนที่ดินให้รัฐบาล ล่าสุดจำเป็นจะต้องมีการก่อสร้างทางหลวงเป็นสะพานสองเส้นใหญ่ๆ ท้ายที่สุดแล้วทางหลวงนี้ก็ได้ล้อมรอบบ้านเธอเอาไว้ครับ เจ้าของบ้านแซ่เหลียง เหลือเพียงหลังเดียวกับผู้ที่อยู่ท่ามใจกลางทางด่วน ในพื้นที่มณฑลกวางตุ้ง เมืองหลวงของจีน คือปกติถนนเส้นนี้มันจะเป็นเส้นคู่ขนานใช่ไหมครับ แต่พอมาถึงบ้านหลังนี้ปุ๊บ มันจะเว้าตรงกลางตัวไปหน่อยนึง เจ้าของบ้านหลังนี้เขาก็เป็นผู้หญิงนะครับ เธอให้ข้อมูลกับสื่อว่า ทางการน่ะเขาเสนอเงินชดเชยให้ แล้วเขาก็ให้ข้อเสนอที่อยู่ใหม่นะ แต่เขาก็ปฏิเสธ บอกว่าเขาชอบอยู่ตรงนี้ อยู่ที่นี่มานานแล้ว และยังรักและผูกพันที่นี่อยู่ แล้วรัฐจะให้ไปอยู่ที่ไหนล่ะ มันอยู่ใกล้ๆกับสุสาน เธอยิ่งไม่อยากจะไปอยู่ เพราะเขามองว่าที่ของเขามีอยู่ 40 ตารางเมตร เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าจะให้คุ้มกัน ขออพาร์ตเมนต์สี่ห้อง รัฐบาลต่อรองเหลือสองห้อง เธอบอกว่าไม่เป็นไปตามเงื่อนไข พอไม่คืนที่ โครงการก่อสร้างทางหลวงเส้นนี้ยังจำเป็นต้องดำเนินการต่อไป เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาก็เลยสร้างทางด่วน แล้วเว้นทางช่องแคบๆให้เธอ ก่อนหน้าเขตบริเวณนี้มีคนอื่นอาศัยอยู่ทั้งหมด 47 ครัวเรือนด้วยกัน แล้วก็มีบริษัทอื่นๆอีกประมาณเจ็ดแห่ง แต่พอมีการขอแบ่งพื้นที่ไป เขาก็ตกลงตามเงื่อนไขของรัฐบาล ในพื้นที่ของเมืองกวางโจวมณฑลกวางตุ้ง ย้ายออกไปหมดเลยนะครับ ด้วยตามข้อเสนอ ยกเว้นคนเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยตั้งตะหง่าอยู่ตรงนี้หลังเดียว ก่อนที่จะสร้างวิศวกรก็ได้คำนึงถึงความปลอดภัยเรียบร้อยแล้ว ถ้าเจ้าของที่ยังไม่พร้อมที่อยากจะคืน ก็พร้อมที่จะสร้างทางด่วนนี้ แล้วก็เว้นช่วงที่ของบ้านหลังนี้ไว้ แต่การเจรจายังคงดำเนินต่อไปเผื่อเธอจะเปลี่ยนใจครับ แต่วิวนี่สิก็ไม่เหลือแล้วนะครับ ส่วนช่องลมก็คงมีน้อย แต่หลายคนที่รู้เรื่องนี้ก็สนใจลงไปข้างล่างเยอะแยะ เพื่อจะไปดูบ้านหลังนี้ล่ะครับ เพราะความสนใจคนก็ไปดูความแปลกกัน ต่างก็ไปถ่ายรูปว่าได้มาดูได้มาเยือนบ้านหลังนี้ที่เหลืออยู่เพียงคนเดียวครับ แต่ผมก็แอบคิดนะ ถ้าเกิดอุบัติเหตุรถเสียหลักตกลงไปล่ะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และถ้ายังไม่ติดตามปุ่ม Subscribe กดติดตาม และปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อคุณจะได้ไม่พลาดเรื่องราวใหม่ๆในคลิปต่อไปครับ PK Infinity สวัสดีครับ